รยเกลือ 555
กูเจอไทตัวใหญ่ กูอยากรู้ว่า ถ้ากูอยู่ในพุ่มนี้แล้วกูกินมันจะขวิดกูตาย เอ้ย กูแบบกูอยู่ในเนี้ยมันจะขวิดกูตายไหม แกจะทำลายบ้านของฉัน ฉันอยู่มาตั้งนานแล้วอ่ะ บ้านฉัน
แอดมินเอ๋งเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก
มันไม่เห็นด้วยซ้ำ มันคือบ้านของฉัน
มันกินแล้วมันไป
เหมือนไขมันจะขึ้น
น่ะ
แล้วยืนดึง
บ้านเอง
เราอยู่มาตั้งนาน
เป็นก้อนขนุน
5,505 แรงมาก 5,550
ถึงก็ต้องย้ายบ้านกันเลยทีเดียวอ่ะ นายเป็นหมูเด้งนี่นา ไม่ใช่ไทย หมูเด้งเว้ย กูมีหมูเด้งเพื่อนบ้าน หรือไม่รู้ว่า N2 มาหรือเพิ่งเกิดอ่ะ ไม่ใช่อะทำไมทำท่าอย่างเงี้ย พฤติกรรม spam kill มันคือพฤติกรรมโรคจิตของแก๊งเราอ่ะ มันจะมีคนทำอีกเหรอ
ฟ้าฟ้าปะ
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ ก็ได้ ฉันแบ่งที่พักพิงให้นายนะ ไม่เหยียบแล้วอาหารหายไปเหรอวะ หรือมีใครมากินอาหารกูไปวะ 3 จุด
มึงหันไปดูคนข้างๆไง
สวย
วันนี้คุณลงประมาณกี่โมงคะ
จะเข้าเหรอ
มันมาเข้า มันจะเอา คุณดิโมเสยไปทีนึงเลยอ่ะ ถึงกูจะชาร์จอะไอ้นี่เร็วนะ
มันไซแค่นั้นน่ะนะมันกดไม่ได้นะ
คุณนามิอย่าตุยนะคะ
เฮ้ย คุณดิโม เอ้า ก็แต่กองมาช่วยเหรอ
ก็ถ้าสเตโม
จะไอ้นี่ โอ้โห เอ้ย ตอนแรกกูคิด
ด้วยสเตโกจะฟาดกูดิโม่
ใช่ กูตอนแรกแวบแรกกูคิดว่าสเตโกจะฟาดคุณดิโมกูแบบชิบหายแล้ว ทำมาช่วย โห นายโคตรฮีโร่ วิ่งมาอย่างฮีโร่ แล้วทีเล็กแม่งแตกกระเจิงเลยอะ
พี่คือฮีโร่ของผม
ยังอยู่ยังอยู่ ยังมา เดี๋ยวนี่มันไดโยไม่ใช่เหรอคุณ ไดโย
โคตรเท่
ไดโย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทีเล็ก อันนี้ไดโย ไอ้บ้า เอ้ย ฉันนึกว่านายเป็นพวกแรปเตอร์ ฉันนึกว่านายเป็นพวกแรปเตอร์หรืออะไรซะอีก โอ้ย